ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เท่าไหร่นะ
ยี่สิบอ่ะ
โอ้โอเค
อ่ะยี่สิบ
ยี่สิบนะครับ
ใครคิดว่า
หมายเลขสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
สูสีว่ะเฮ้ย
สิบเก้าสิบเก้า
สูสีว่ะเฮ้ย
สิบเก้า
ใครคิดวางวางวาง
ใครคิดว่าหมายเลขสามโอ
โอ้้
เดี๋ยว
ท่วมท้นเลยท่วมท้นเลย
ทำไมมันมันมันเท่ากับหมายเลขหนึ่ง
ผมไม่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 ถ้าผมดูแล้วหนาแน่นกว่า
อ๋อเหรอนั่นแน่
ใครคิดว่า
หมายเลขสามครับยกใหม่ครับ
หมายเลขสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้
โอเคหนาแน่นกว่าหนาแน่นกว่า
เท่ากันนะ และใครคิดว่าหมายเลขสี่ โอ้
ไม่เท่าไหร่
มันมีหนึ่งกับสาม
ไม่เท่าไหร่
หนึ่งกับสามอ่ะทนายตัดสินเลยงั้นเดี๋ยว
หนึ่งกับสาม
ผมไม่กล้าตัดสินเดี๋ยวก็โดน
ผมขอชัดๆอีกทีนะครับ ผมขอชัดๆทีใครคิดว่าหมายเลขหนึ่ง ชัด
อือ
นับพี่นับนับ
เอ๊ะโจโจนับโจกกอกนับทำ
นับ ไอ้โจ้นับเหรอ
หน้าที่เป็นประโยชน์นะ
สงสัยไอ้โจ้นับ
หนึ่งสองโจโจอย่านับซ้ำเอาดีหนึ่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมชี้ซ้ำอ่ะ
เอาดีๆเว้ย หนึ่งสองสามสี่
นี่โจแล้วนับหนึ่งสอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองกูใช้คิ้วนับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ผมไม่มีมือพี่
โอเคโอเค
ผมก็เลยใช้คิ้วนับหนึ่งสอง
อ่ะได้ได้
สี่ห้า นะฮะ เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกทนายเล่นตลกพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเละอีกแล้ว ผมว่าความในศาลนะครับผมไม่ได้ว่าความในโซเชียล
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอนคำพูดเดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าพอแล้ว
เดี๋ยวดราม่าผมผมล้อเล่น
พอแล้วพอแล้ว
เอา หมายเลข อะไรวะสี่เหรอ
ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่รับชมอยู่จาก
หมายเลข
สี่
ช่อง
สามหมายเลขสาม
ฉันนะคะ
สาม อ้าว
ขอบคุณหกท่านที่รับชมอยู่
นู่นน่ะเนี่ย
มาช่วยเชียร์ค่ะ
สาม
คุณปรีดีคำวิสุทธ์นะคะ สวัสดีค่ะ
เงียบกิ๊บหมายเลขสามเงียบกิ๊บเลย
คุณชมพู่สวัสดีค่ะ คุณกรไพก้อนทองก้อนเพียงนะคะขอบคุณค่ะ
หมายเลขโอ้เรียกกูลุงด้วย
เอาเดี๋ยว
คุณ มี
เดี๋ยวขอเรียกลุงแล้ว
ข้ามข้ามข้ามผมผมไม่เอา
นะคะ ศูนย์ห้า
ขอเรียกลุงแล้ว
ผมไม่เอาผมไม่เอา
ค่ะศูนย์ห้า
เอา
ผมไม่เอาละ
ค่ะ
ใครคิดว่า
หมาย
สวัสดีค่ะ
หมายเลขสาม ได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ่าโอเคได้ได้ได้เออให้ อ๋อ
ขอบพระคุณคุณเบนชูนะคะ คุณลีหญิงนะคะ
เตรียมซอง
คุณลิลลี่นะคะ
เพราะเพราะมัน
ลี่หญิงลิลลี่ขอบคุณคุณแอดจันปาริสค่ะ
เพราะว่ามัน
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอยู่นะ
ไปไปจำลองจะเปลี่ยนแบงค์ร้อยเป็นแบงค์พันนะยังว่าอีกนะ
ไม่ ผมไม่เมื่อกี้เนี่ยว่าจะให้อยู่เรียกลุง
อ้าวใครชอบชอบทีมไหนส่ง
ลูกลุงจิมมี่แล้วเรียกเรียกผมลุง
message เข้ามาค่ะ ส่ง
ผมจะอายุอายุน้อยกว่าพ่ออีก
เม้นต์เข้ามานะคะชอบเพลงไหนนะคะ
เรียกผมลุง
ทีมไหนนะคะ คุณบุญน้องสุนดารา
ต้องเรียกพี่นะสมเกียรติ
คุณไอซ์หัวเราะคุณไอซ์ชอบเบอร์ไหนคะ
เออนี่ต้องอย่างนี้เว้ย
คุณแอดจันปานีสวัสดีค่ะ
อ่ะคอละซองเอาเลยพี่เองเลย
ปานีสวัสดีนะคะ
เวลาไม่พอ
โอเคอ่ะหมายเลขหนึ่งด้านหน้าเวทีนะครับ
พี่นาสวัสดีนะคะ คุณน้องสุนดาราคุณสมาร์ทสมาร์ทตาม
โอเค อ่าเสียงปรบมือกับหมายเลขหนึ่งนะค
อ่า
ยายทุกช่องครับขอบคุณ
รับ
นะ
ค่ะคุณสมาร์ทสมาร์ทนะคะ
รับรับซองแล้ว
มา
ช่องมาดูช่องยาย
ผักทิ้งไว้ด้วยนะ
หมายเลขสามครับหมายเลขสามครับ
ยายก็เลยดูกำลังใจให้ยายก่อนขอบคุณคร้
ไปจำลองหมายเลขสามโอ
อ่ะ
ับ ขอบคุณนะคะ คุณสมาร์ทสมาร์ทนะคะ
โอ้
ยังน้อยช้างน้อยใจดีสวัสดีค่ะ
ปลอบใจทิ้งไป
คุณช้างน้อยใจดีสวัสดีนะคะ
เหลือกี่ทีม
คุณกนกวลแก้วมา
สองทีมเอาไปพอ
อ่ารางวัลปลอบใจโอ้
ไอ้วันนี้นอนไหนคะเดี๋ยวดูลุงก่อนนะคะคุณพาที่แสนนางราพี่ดูนานั่งรถลุงมานะคะสวัสดีจ้าพี่ดูนาขอบคุณคุณยาภานะคะ
เอาปลอบใจปลอบใจโอ้สุดยอดเลย เอา ใช่
นัดนัดใช่ไหม
หมดหมดแล้วหมดแล้วเอาไปแล้ว
นัดรับไปแล้ว
สุนดารานะคะ
ให้ก็ให้เขาไปทีละคนไง
ที่เหลือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณชูศักดิ์นะคะแสง
ต้อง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณมงคลนามพิเศษค่ะขอบคุณ
นะ
อ่ะก็ขอเสียงปรบ
คุณจิรวัฒน์นะคะ
ผมเลยนะ
มือกับทีมงานแฟนบราซิลด้วยครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะจิรวัฒน์
โอ
อ่า
้ วันนี้ก็มีความสุขด้วยกันนะฮะ
เรียวมีออปโป้นะคะขอบพระคุณ ซี แอล วินค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณ
อ่าไม่ลงเหรอ ลุงจิม ลุงจิม อยู่ไหนวะ
ขอบคุณแอดไอซ์นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
กรุณาอบรมลูกชายด้วยนะครับ นี่ผมแก่กว่าลุงจิมตรงไหนวะเนี่ย เขาเรียกผมว่าลุง ผมโกรธนะ เรียกรางวัลคืนได้วะ ผมผมไม่ฟ้องผมไม่ฟ้องผมใช้สารเตี้ยอย่างเดียว อ่ะมาเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
โอเควันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขของพี่น้องเรายูทูบเบอร์นะครับวันนี้เราจะมีรางวัลยังเหลือไหมฮะ
ของ นี่เพียบเลย
โอ้เพียบ
เพียบเลย
เรา จะมี dance สามเพลงแล้วใคร dance ได้ นะครับโดนใจกรรมการ ก็จะมอบรางวัลเพียบเลยฮะวันนี้ทีมงานดีเจมาเบีย
กาแฟดีอาร์พร้อมกระติกน้ำร้อน
แดนเลยสามเพลงด้วยนะครับแล้วก็
อ่า กรุณาเคลียร์พื้นที่
เรียน เรียนเชิญอ่าเรียนเชิญยูทูบเบอร์มีความสุขร่วมกันนะฮะ
ด้านหน้าถอยหลังนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวคณะกรรมการดูด้วยนะครับวันนี้มีความสุขร่วมกันฮะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยเห็นพี่เหน่งเดินดันเลยว่ะ
โอ้โห
ฮะเดินหนีกูละเดินหนีกูละเดินหนีละเดินหนีละเดินหนีละ นะเดินหนีละพี่เหน่งหนีละดูดิ
เดี๋ยว
นะหลบหลังต้นไม้ด้วยดูดิ นะ
อ่ะพร้อมนะฮะ
เพลงเดียวก็น่าจะพอ
ปิดปิดไฟไว้ได้มีไฟ
ไม่ไม่
follow ไหม
ไม่ได้มันบอกถ่ายทอดไม่เห็นเนาะ
โอเค
เวลามันจะงวดแล้วครับเวลาจะงวดแล้วมา
อ่ะ อ่ะงั้นเรียนเชิญแต่ละช่องเลยนะครับ
แจกห้าคนเลยอ่ะ เอามา
นักคราแดนมาด้านหน้าเวทีอ่ะโอ้มา
มาแล้วมาแล้ว
แดนนะแดนอ่ะเชิญครับด้านหน้าเวทีแต่ละช่องเลยครับพี่แหวงพี่แหวงหายไป ห้าเดือนแล้วเชิญพี่มานะอ้าวทั้งหมดเลยนะเชิญทั้งหมดอ่ะแดนพี่เบียร์จัด
มามา
ไปผ่อนไปผ่อนคลายชีวิตมันดิ ไปสนุกมาก
สามเพลงนะสามเพลงจัดเลยฮะ
ไหวเหรอ
ไหวเลยสามเพลง
ทำเพลงไหวเหรอ
เอาสนุกสนานร่วมกันนะอยู่ในโต๊ะก็ได้อยู่ในโต๊ะได้เลยฮะลุกขึ้นในโต๊ะได้เลยนะลุกขึ้นในโต๊ะได้เลยฮะ
ดูดูพี่มานาไว้นะพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาล อ่า
เอาสามเพลงเดี๋ยวเราปล่อยสามเพลงเนาะ
โอ้โห ท่านเจ้าเมืองมาเลย
เอาไปจำลองด้านหน้าเวทีเลยฮะไปจำลอง
เอาไปไหนอ่ะ เอาไปไหนอ่ะพี่ ลงไงอ่ะ ลง โอ้โห พี่นาพี่มานาหลังไม่ค่อยดีระวังหน่อยด้วยนะพี่ เป็นเจ้าเมืองเจ้าเมืองเอาเอาเจ้าเมืองเจ้าเมือง เฮ้ยเจ้าเมือง เอาเนี่ยเออ เดี๋ยว เอาเอาเพลงเดียวก็พอเบียร์นี่ เอาเบียร์ เบียร์เบียร์เพลงเดียวพอเลย เพลงเดียวก็พอ กลับเหรอ ทุกท่านครับลุงพลกับป้าแตน จะไปนอนแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับผม อ่าส่งก่อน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  ส่งก่อน
แต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในกิจกรรมของเรานะครับ
อ่า อ่าส่งก่อน
ครับ ก็ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเดินทางกลับก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเตรียมตัวนะครับ เปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับ สองอย่างนะครับพรุ่งนี้ก็ถ้ายูทูบเบอร์ช่องไหนนะครับถ้า ถ้าไม่ติดภารกิจนะครับก็ เชิญครับเชิญที่บ้านนะครับ ช่วงช่วงอาจจะเช้าหน่อยครับเช้าหน่อยเพราะต้องต้องอาบน้ำด้วยอาบน้ำโชว์พรุ่งนี้ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ